ก็ขอกราบสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับเซียนเหลานะครับ วันนี้นะครับ เซียนเหลานะครับจะมาวิเคราะห์ผลบอลนะครับ <coughs> นะครับ แชมเปี้ยนชิพนะครับ อังกฤษนะครับ เวสต์บรอมวิชนะครับ พบกับ เปรสตันนะครับ คู่นี้นะครับจะเตะกันในเวลา 03:00 นนะครับของค่ำคืนนี้นะครับ ทางเจ้าบ้านนะครับ จะเป็นทางบอมมิดนะครับ ผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นนะครับ แม้ว่านะครับเกมนัดล่าสุดจะเพิ่ง กลับมาเก็บ3แต้มได้ก็ตามทีนะครับ แต่ถ้าดูจากฟอร์มนะครับ ภาพรวมก็ต้องบอกว่าในลีกนะครับ ของพวกเขาค่อนข้างดูแผ่วลงไปนะครับ เหมือนกัน เพราะเกมในลีก5เกมหลังสุดนะครับ พวกเขาเก็บชัยไม่ได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับ ขณะที่ทีมเยือนนะครับ เปรสตันนะครับ ผลงาน โดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นนะครับ ก็ต้องบอกว่า ฟอร์มนะครับยังดูเอาแน่เอานอนได้ยากอยู่เช่นเดียวกันนะครับ เพราะเกมในลีก10เกมหลังสุดเป็นการชนะ3และเสมอ3แพ้ไป4เกมด้วยกันนะครับ และเกมนี้นะครับเปรสตันนะครับ เองพวกเขาจะต้องบุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้านนะครับ ที่แม้ว่าฟอร์มในลีกช่วงหลังนะครับ ผลงานในลีกของพวกเขานั้นนะครับ จะดูแผ่วลงไป พอสมควรก็ตามทีนะครับ แต่ถ้าเทียบกันดูจากฟอร์มภาพรวมนะครับ ในฤดูกาลนี้นะครับที่ผ่านมาต้องมองว่าเจ้าบ้านอย่างเวสต์บรอมวิชนะครับ เองพวกเขานะครับ ก็ยังค่อนข้างดูดีกว่านะครับ อยู่เยอะบวกกับสถิติใน การเจอในช่วงหลังของ2ทีมนี้นะครับเวสต์บรอมวิชนะครับ เองนะครับพวกเขานะครับ ก็ทำผลงานได้ค่อนข้างดูโดดเด่นกว่าอย่าง เห็นได้ชัดเลยด้วยนะครับทำให้เกมนี้เชื่อว่าโอกาสที่ทีมเจ้าบ้านนะครับเวสต์บรอมวิชนะครับ จะเป็นฝ่ายเปิดบ้านเก็บ3แต้มได้ในเกมนี้นะครับ มองว่ามีความเป็นไปได้นะครับที่สูงกว่าเกมนี้เห็นคนเลือกเชียร์นะครับ เวสต์บรอมวิชนะครับ เหมาะสมกว่านะครับ ก็ขอฝากเลือกเชียร์ไว้ด้วยครับเวสต์บรอมวิชนะครับ ฟอร์มในลีกช่วงหลังของ2ทีมนี้นะครับ ฟอร์มอาจจะดู เอาแน่เอานอนได้ยากอยู่นะครับ เช่นเดียวกัน แต่ถ้าเทียบกันดูจาก ผลงานนะครับ ภาพรวมกับเกมในลีก ฤดูกาลนี้นะครับ ที่ผ่านมานะครับ มองว่าเจ้าบ้านอย่างเวสต์บรอมวิชนะครับ เองพวกเขาก็ยังค่อนข้างดูดีกว่าเยอะนะครับ บวกกับ เจอกันช่วงหลังนะครับเวสต์บรอมวิชนะครับ เองพวกเขาก็ทำ ผลงานได้ดูโดดเด่นกว่าเยอะอีกเช่นเดียวกันนะครับ เกมนี้นะครับ เชื่อว่าเจ้าบ้านเวสต์บรอมวิชนะครับ น่าจะลุ้นเก็บ3แต้มได้ในบ้านนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยครับเวสต์บรอมวิชนะครับ คืนนี้นะครับ ชนะแน่นอนนะครับ เซียนเหลาฟันธงเลยนะครับ สุดท้ายนี้ขอฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ให้ช่องเซียนเหลาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ